สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว ชาแนล เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นานั่นแหละเนาะมื้อนี้สาวเข่งได้มานาพี่น้องวันนี้บ่ได้ออกนาเนาะมื้อนี้ก็มา นาแล้วก็สิไปเกี่ยวข้าวซอยสาวกุ้งเนาะพี่น้องก็สิไปถามเพิ่นเลยว่าเป็นหยังช่วงนี้คือบ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะแล้วก็ บางคนก็ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปกับคู่หูบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิไปซอยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยังเกี่ยวข้าวตลอดยังบ่ทันหยุดเนาะพี่น้องแต่เริ่มเกี่ยวเนาะ เพิ่นเกี่ยวข้าวงั้นเพิ่นข้าวงั้นเพิ่นสุกเนาะพี่น้องข้าวนาสะเข่งก็ยังบ่ได้สุกเนาะยังเหลืองๆอยู่พี่น้องข้าวงั้นเพิ่นก็สิกลางกว่างั้นของสะเข่งเนาะพี่น้อง ก็สิไปซอยเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าตอนสะเข่งเกี่ยวมือทำอิฐนะเพิ่นก็มาซอยเนาะพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ บัดนี้ก็สะเข่งหยุดแล้วเนาะพี่น้องสะเข่งแล้วแล้วข้าวดอเนาะก็ยังแต่ข้าวงั้น3ไร่พี่น้อง3ไร่ก็มีแต่ไร่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ไร่ใหญ่แฮงเนาะ เกี่ยวกับประมาณทิศปลายพุ่นแหละอยากสิแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็ไปนาสะกุ้งกันเลยเนาะพี่น้องเฮาก็ย่างไปนาสะกุ้งกันเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวได้หลายเลยเด้ จักเพิ่นสิเกี่ยวให้ได้ต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ ลมแล้วพี่น้องอากาศก็เย็นแน่แหละเนาะบรรยากาศดีแหละพี่น้องเกี่ยวข้าวก็ สิบ่เมื่อยดอกพี่น้องมันแดดก็แดดบ่แรงเนาะเพราะว่ามันมีลมนำพี่น้อง เบิ่งดูข้าวงานนาสะเข่งมีแต่ไร่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย3ไร่นี่2ไร่นี่กำลังเหลืองเนาะ ก็พู้นแหละอาทิตย์หน้าพู้นแหละสิได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย พู้นแหละเนาะเดี๋ยวเรากลับไปพ้อกันอยู่บ่อนสาวกุ้งเพิ่นเกี่ยวพู้นแหละเนาะพี่น้อง แทนแทนแทน <laughs> คือ
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเพิ่นล่มพี่น้องข้าวงามโพดเห็นแหละ
งามเกิน
ต่อเฟืองสูงอีหลีเนาะ
จนท่วมหัว
มันงามโพด
งามจนล่ม
เบิ่งสาวกุ้งเกี่ยวข้าวพี่น้อง <laughs> เกี่ยวไวๆเด้อ
แล้วให้หนึ่งแล้ว เข้าล่มเนาะก็ไว้บ่เป็นแล้ว
ก็มันสูงโพดเนาะ
มันสูงจนท่วมหัวเจ็บเบิดแอวพี่น้อง แต่เก่าเกี่ยวข้าวเตี้ยเจ็บแอวนี่เกี่ยวข้าวสูงเจ็บแอวเบิด
เฮาก็สิมาถามเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ค่อยลงคลิปเนาะพี่น้องแล้วก็บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปกับสาวเข่งเนาะก็มาฟัง พร้อมๆกันแหละเนาะพี่น้อง
นี่แหละพี่น้อง
<laughs> เป็นหยังเนาะ <laughs> เป็นหยังช่วงนี้คือบ่ได้ถ่ายคลิปนำกัน
ก็คือแบบว่า สาวกุ้งก็ยากเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องก็บ่ได้ไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ เกี่ยวข้าวของเพิ่นแล้วก็ต่างคนก็ต่างบ่ได้ไปหากันเนาะ ยากเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดเวลาแต่สาวกุ้งก็ยังบ่ค่อยลงคลิปแต่ว่าลงแล้วเด้อเช้านี้
<laughs> แบบโดนๆเทื่อหนึ่งอะเนาะ
โดนๆเทื่อหนึ่งแล้วข้าวพู้นแหละพี่น้องจั่งสิลงเป็นปกติเนาะ แล้วเราก็บ่ค่อยไปหากัน บ่มีฮอดเวลาไปลิ้นนำกันพี่น้องอย่าเว้าหลาย
<laughs> ยามเวียกยามเวียก
บุกเข้า
อืม
จนลงเบิดแหละ หากะวิดเข้ายองวานนี่
เขาล่ม ทางพายยังบ่ได้แล้วเลยเนาะ
ของไผก็ยังบ่
มีบ่เฒ่าในพาย
ฮะ
เฒ่าเกิดแล้ว
จักเอาไปลงไปเบิ่ง ยากเวียกพี่น้องแล้วเวียกจักหน่อยสิลงนำกันทุกคลิปเลย
<laughs> คะแนนติดตามมาเนาะ <laughs>
เออ นั่นติดตามเขา
ก็สูงแฮงเลยพี่น้องจนท่วมหัวต่อเพืองจนเพียงเอิกพี่น้องเอ้ย
ตอนเข้าสู่โลกคนเตี้ย
<laughs> เข้าสูงเข้าสูง
ทั้งสูงแล้วแบบล่มนำอีกมันแบบ
อืม
เข้ากันคัก
ข้าวก็แฮ่งสิล่มแล้วปานนี้ยังบ่ได้สุก
บ่ล่มดอก
ล่มหั้นแหล้วบ่อนใดงามก็ต้องล่มบ่อนมันสูง
แม่ไห้น่ะยังบ่เห็นล่ม หากเข้าอันนี้หั้นล่มหั้นเดะหาบ่อนไห้
อืม
มันคนละแนวกัน
บ่อนใดที่สูงๆแล้วล่ม เบิ่งดูห่วงข้าวพี่น้องห่วงใหญ่อลิซากุ้งได้ข้าวแล้ว
เจ็บเบิดแขน
<laughs>
เจ็บเบิดข้อแขนเกี่ยวข้าว
มันกำลังสุกพอดีเนาะแบบหนักๆหั้นนะ
พอดีเอา เมื่อยเกี่ยวข้าวก้อยเลย เบิ่งแหน่มันงามโพดจน วันนี้ดวงดีเลยพี่น้องมีคนมาเกี่ยวข้าวซอย
อืม
เกี่ยวยาก
มันสูงโพดก็เมื่อยแขนเนาะ <laughs> มันยื้อ
เจ็บเบิดแอวหยังวะ
มันเตี้ยโพดก็เจ็บแอวนะบัดนี้ เบิ่งสาวกุ้งเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องคลิปนี้นะ บ่มีตากล้องเนาะค่ากล้องสาวกุ้งก็บ่ได้เอาลงมาเนาะพี่น้อง
บ่เอาลงมาในเสียง
ก็เลยอั่นตอนสาวเข่งเกี่ยวคือสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องคันได้ถ่ายก็สิให้สาวกุ้งนั่นแหละจับพี่น้อง ถู
สูงอหลีพี่น้องเอ้ย
<laughs> รุนแรง <laughs>
ข้าวอันนี้กำลังแล้วไห้หนึ่งค่ะ ทั้งเจ็บแอวทั้งเจ็บคอแขนเจ็บเบิดง่ามมือมันหนัก
เกี่ยวประดับเบิดปีเนาะปีนี้คือบ่เฮ็ดพอร์ตมันต่อเพืองสูงอยู่
เห็นแล้วนะ จาก เขาบอก
มันจั่งสบายเนาะ ฝนก็คือสิเบิดแล้วแหละแต่ได้ยินเขาว่าที่28
เออเขาว่าวันที่28สิมาอีก มันจะสิฮอดเฮาหรือบ่
จัก โอ๊ยเผื่อวันที่28ก็ได้กู้แล้วมื้ออื่น
อืม คนอื่นก็กู้เลย ให้ตัวน่ะโลดมีแต่หญ้า ขึ้นต่อเพื่องเกี่ยวนั่นน่ะมันจังถึง
<laughs> เข้าสูงพี่น้อง เขางั้นจักงั้นหยังเนาะ
เขาปค
ขปค ขปค
ปค5หรือปค6อะ
ข้อห้า
ไอ้ห้องว่าปค5ปค6ว่ะ
<laughs>
ข้อหารทุกก่อน
อืม
นี่ข้อหกมันทุก
ปค6บ่อันนี้ค่ะ คือกันว่ากับนาข้อยนะ
เอออันเดียวกันนั่นแหละ
เออ
ข้อหกหรือข้อห้า
เออเขา
เขางั้นปค5เนาะพี่น้อง มันก็สิสุกก่อนปค 6 เนาะ
อันนี้ปค 5อันนี้ปค6
อันนี้ปค6พี่น้องกำลังเหลืองส่ำกันกับนาเสาเข่งอะเนาะไร่นี่ เพราะว่าข้าวนาเสาเข่งกับข้าวนาเสากุ้งไร่นี่นั่นพันธุ์เดียวกันเนาะพี่น้อง แต่ตัวนี้ในนาเสาเข่งบ่ได้มีเนาะพี่น้อง ตัวที่เสากุ้งกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้เนาะ
ฉันเลยอยากรอ
ข้อหารทุก
พี่หนาเอาตัวนี้ไปใส่มันเด้อ
เดินบ่ทัน <laughs> คนน้อย <laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องเสาเข่งก็สิลงไปเกี่ยวข้าวแล้วแหละเนาะพี่น้องบัดนี้
หนังถึงแล้วเนี่ยได้
เออ ตอนนี้เราก็ได้แล้วครึ่งหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง อากาศก็ปลอดโปร่งดีเนาะพี่น้อง สาวกุ้งยังอยู่ดอนน่ะอยู่บ่
เออ
<laughs> เกี่ยวไว้ดีกว่า อยู่ดอนกระจุกด้อยเนาะพี่น้องก็จะปะไว้ให้
ร่อยมาเลย โอเคตัดให้พี่น้อง ก็ลมพัดเย็น อ้า
สูงอะไรพี่น้องเขาสูง
อ้า ลมพัด
อยู่แคมแห่งสูงเนาะ
คนเตี้ยหายว่าว่าเขาสูง
ว้า เมตร70พุ่นน่ะ
<laughs> เกี่ยวข้าวลมพัดก็บ่เมื่อยเลยเนาะ
บ่อนไว้เขาสบายพี่น้องบ่ต้องแบบยำตกเนาะมันเกินแล้วเนี่ย <laughs> ตกมันก็
คนอยากมาก็มาโลดเนาะ
มาแล้ว ต้องย่านตก ใบขยุงเลย <laughs> ตั้งเขียวใบขยุง
ข้าวที่ปุ้นเด้อ
ตอนนี้เนาะพี่น้องเขาก็ได้ขึ้นมาแล้วเนาะสาวกุ้งเพิ่นก็ ขี่วันกระติกน้ำขึ้นมานำลังเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิย่างเมื่อเที่ยงพุ่นแหละพี่น้อง ก่อนสิขึ้น เปรี้ยวปากแฮง พี่น้อง บ่ได้หลัก <laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาว ชาแนล เด้อพี่น้องสบายดี